นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ Sony ออกเลนส์ใหม่มา ซึ่งผมคงไม่อาจจะพูดได้ว่านี่คือเลนส์ที่หลาย ๆ คนรอคอย แต่ส่วนตัวผมจริงๆผมกลับมองว่านี่อาจจะเป็นเลนส์ Sony ที่ขายดีที่สุดตัวหนึ่งก็ได้ มันมีหลาย ๆ เหตุผลที่ผมอยู่กับมันมาทั้งวัน แล้วผมพูดประโยคนี้ ผมถึงขนาดบอกว่านี่อาจจะเป็นเลนส์ตัวแรกของใครหลาย ๆ คน หรือจะใช้คำว่ามันเป็นเลนส์ must have ของทุก ๆ คนก็ว่าได้ ทำไมเดี๋ยววันนี้เราไปรู้จักเลนส์ตัวนี้กันครับ Sony 16-35G เบื้องต้นก่อนเลยระยะ 16 ก่อน มันเป็นระยะวายที่มาตรฐานเพียงพอ ไม่ว่าคุณต้องการสร้างซีนให้ดูแปลกตาที่แคบให้ดูกว้างเอ่ยงานอย่างพวก Time Lapse หรืองานอย่าง Hyperlapse ที่เราได้ไป test กันมาทั้งวันในวันนี้ นิ่งพอที่จะถือแบบ handheld ได้สบายๆ และสามารถถ่าย Portrait feel ภาพที่มี ambient เข้ามาได้ด้วย ซูมไปถึงระยะ 35 เพิ่มมุมเจาะให้แบบทันทีเลย เพราะว่างานวิดีโอเนี่ยหลาย ๆ ครั้งมันต้องมีมุมที่หลากหลายใช่ไหมฮะ นั่นคือเบื้องต้นทั่วๆไปก่อนของระยะ 16-35 แต่ความพิเศษสุด ๆ ของเลนส์ตัวนี้มันกลับไปอยู่ในเรื่องของขนาด ซึ่งในสเปคระยะนี้นี่คือเลนส์สำหรับ full frame ที่เล็กและเบาที่สุดในโลก มีผลเหลือเกินกับขนาด ซึ่งในรอบนี้ผมเอามา match กับ A7 Mark IV และไม้กันสั่นตัวเล็ก ๆ อันหนึ่ง ซึ่งผมบอกเลยว่าผมสามารถ carry ออกไปได้ทั้งวัน มันค่อนข้างเป็นเซตที่ portable มากด้วยเซตหนึ่ง เลนส์ตัวนี้มี power zoom มาให้ ผมบอกเลยในงานวิดีโอนะ เราเอาไปเล่นเทคนิคต่างๆ ได้ลูกเล่นเยอะมาก อย่างวันนี้ผมไปเล่นกับพวก hyper zoom อย่างเงี้ยใช้ได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็เพิ่มลูกเล่นสนุกๆ มาก เดี๋ยวรอดูตอน final ได้เลย หรือเราสามารถถือแบบ handheld อย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆซูมเข้าไปสร้าง feel สร้าง mood ให้กับอารมณ์ภาพของเรา และโดยเฉพาะถ้าคุณมีกล้องอย่าง FX3 เนี่ยคุณสามารถที่จะซูมได้จากตัวกล้องได้เลย เลนส์ตัวนี้ถูกพัฒนามาให้ใช้กับกล้อง High Resolution หรือว่ากล้องแบบ Full Frame ได้เต็มร้อยเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Focus Breathing ที่ทำได้ดี แล้วก็เรื่องความเร็วโฟกัสที่ผมคงไม่ต้องพูดถึงว่ามันรวดเร็วตลอดเวลาอยู่แล้วสำหรับเลนส์ของ Sony เรื่องสีสันเอยเรื่อง bokeh ที่กลมๆ สวยๆ และอันนี้พิเศษมากที่หลายๆ คนน่าชอบของผมก็คือเรื่องของการที่เราสามารถเข้าไปใกล้ close up ได้มากๆเลย โดยรวมผมมองว่าสำหรับครีเอเตอร์สายทำ vlog ท่องเที่ยวเดินทาง จะมองว่ามันเป็นเลนส์ที่ต่อยอดจากเลนส์ kit ตัวแรก หรือแน่นอนว่าในสาย professional ในงานวิดีโอหรือภาพนิ่ง เลนส์ตัวนี้มันดีเพียงพอที่มันสามารถจะไปอยู่ในกระเป๋าของทุกๆคนได้เลยครับ
I am just a woman that's simple in my desire, but my complex as a whole. Why I'm focused and driven, yet still craves to be loved and cared for, not because I cannot care for myself. Rather, it would be nice to know that someone is there that I can count on as much as myself.
But now everything has changed. I become a balance of strength and femininity. I am a blend of silly and serious. I am a dreamer with my feet still on the ground, the kind of person that can find the sun rays in a rainstorm. I am an old soul with a new style who wears black and speaks my mind. So powerful. I leave my prints on everyone I touch just because I'm both a savage and a sweetheart. I am now a once-in-a-lifetime woman.
Sony.